เคสนี้ผมด้านบนค่อนข้างบาง โจทย์ของลูกค้าคือ อยากได้วิกที่ใส่แล้วไม่หลุด สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ และไม่อยากถอดเข้าออกเอง วิกที่ทางร้านออกแบบให้ เป็นงานขึ้นโมรูปศีรษะ ขนาดจะพอดีกับรูปศีรษะเป๊ะ เพื่อให้เวลาวางวิกและติดกาวลงไป ฐานจะได้แนบสนิทรับกับรูปศีรษะ ตัวฐานวิกมีความระบายอากาศสูง สามารถใส่ใช้งานได้จริงทุกวันในอากาศเมืองไทย ตัวฐานไม่ดูดน้ำและความมันบนศีรษะ ทำให้ใช้เป็นเวลานานก็ไม่มีกลิ่นอับ อายุการใช้งานของตัววิกอยู่ได้ค่อนข้างนานขึ้นอยู่กับการดูแลของลูกค้าประกอบ และเมื่อผมบางลงสามารถส่งเติมผมได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนวิกชิ้นใหม่ ตัวทรงผม สัดส่วนความหนาและทิศทางของตัววิกออกแบบตามความต้องการของคุณลูกค้าเป็นหลัก และเมื่อได้ทรงที่ลูกค้าต้องการ ก็พร้อมส่งมอบงานค่ะ ดีใจที่ลูกค้าชอบและกลับมามั่นใจอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาเป็นเคสรีวิวให้กับทางร้านนะคะ